นี่แหละครับคือ ห้า ประเด็นที่ทำให้ พี เอส ไฟว์ นะครับคือเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่น่าจับตาและน่าเป็นเจ้าของที่สุดบนโลกณนาทีนี้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ten Guru News นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านเนี่ยไปอัปเดตข่าวสารวงการเกมกันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นวัตถุที่ทรงอานุภาพมากที่สุดในวงการเกมปัจจุบันก็ว่าได้ นั่นคือเรื่องของ PlayStation ไฟว์ หรือว่า PlayStation รุ่นที่ ห้า นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากพาทุกท่านเนี่ยเล่าย้อนไปถึง PlayStation รุ่นแรกกันก่อนนะครับ PlayStation หนึ่ง นะครับเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ โดยเจ้านี่เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ปฏิวัติวงการคอนโซลของทั้งโลกไปเลย เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะใช้ตลับนะครับในการเล่น ซึ่งตลับนะครับจะมีภาพแค่ แปด บิตนะครับ แล้วก็มิติของเกมเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ แต่ PlayStation หนึ่ง ออกมาพร้อมแผ่นดิสครับ มันดียังไงครับ หนึ่งเลยนะครับ มันสามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่า และก็สองนะครับ มันทำให้การประมวลผลต่างๆเนี่ยเร็วขึ้น เลยทำให้นักพัฒนาเกมนะครับสามารถออกเกมแจ๋วๆออกมาได้มากมายนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของเกมในตำนานอีกหลายตัวเลยนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าการออกมาของ PlayStation หนึ่ง นะครับ ได้สร้างยอดขายถล่มทลายไปมากกว่า หนึ่งร้อยสาม ล้านเครื่อง ได้ยินไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยกับ สาม ล้านเครื่องเลยนะฮะ และสำหรับใครนะครับที่ทันเล่นเกม PlayStation หนึ่ง แปลว่าท่านไม่เด็กอีกต่อไปแล้วเหมือนผมนั่นเองนะฮะ อ่ะ มาต่อกันด้วย PlayStation สอง นะครับ หก ปีหลังจากนั้นครับ ในปี สองพัน เนี่ย PlayStation สอง ได้ออกมาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ สร้างยอดขายอย่างถล่มทลายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเครื่องนะครับ และต้องบอกว่ายี่สิบ ปีผ่านมาแล้วนะครับ ยังไม่มีเกมคอนโซลตัวไหนนะครับที่สามารถทุบสถิติตัวนั้นได้เลยจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เปิดตัว Play สอง ไปแล้วนะครับ ความมั่นใจอันล้นหลามของ Sony นะครับทำให้นะครับ Sony เลือกเปลี่ยนระบบปฏิบัติการใหม่ เลือกเปลี่ยนชิปใหม่นะครับทำให้นักพัฒนาเกมเนี่ยกว่าจะพัฒนาเกมเข้าไปใน PlayStation สาม ได้เนี่ยเรียกได้ว่ายากเย็นมากๆทำให้หลายๆคนนะครับเบนเข็มจาก PlayStation นะครับไปอยู่ที่ Xbox แล้วก็ Xbox เนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับทำให้ PlayStation รุ่นนี้นะครับสามารถปิดยอดขายไปได้แค่ แปดสิบเจ็ด ล้านเครื่องเท่านั้นนะครับ PlayStation สามเนี่ยแหละครับคือเกมคอนโซลที่ล้มเหลวมากที่สุดตั้งแต่ Sony เคยทำมานั่นเอง และแล้วนะครับก็มาถึง PlayStation รุ่นที่สี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมมหาชน ซึ่งผมเชื่อว่านะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงคุ้นเคยกับมันดีนะครับซึ่งเปิดตัวขึ้นในปี สองพันสิบสาม นะครับ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยการแข่งขันของวงการคอนโซลเนี่ยมันจะสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Wii นะครับ หรือว่า Xbox ตอนนั้นก็ขึ้นมาตีตลาดนะครับ แต่ด้วยความเทพของ Play สี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ และที่สำคัญนั่นคือการเล่นเกมแบบออนไลน์จากทั่วทุกมุมโลกทำให้ Sony เนี่ยกลับไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดนะครับของเกมคอนโซลทั้งโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกวาดรายได้ไปอย่างมหาศาล พร้อมกับยอดขายถึง ห หนึ่งร้อยสาม ล้านเครื่องทั่วโลก และแล้วก็มาถึงพระเอกของเราครับ กับเจ้า PlayStation ไฟว์ นะครับ ที่ได้เปิดตัวอย่างอลังการทั่วโลก ไปในปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วทุกหย่อมย่าเลย รวมถึงเมืองไทยด้วยนะครับ ตอนนั้นนะครับสำหรับเกมเมอร์สาย hardcore นะครับที่อยากจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ได้เครื่องนี้มาครอบครองนะครับก็ต้องควักกระเป๋านะครับซื้อเครื่องคิวเนี่ยตั้งแต่ราคาโอ้โห สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ และแล้วฝันของทุกคนก็ต้องสลายพร้อมกับน้ำตาตกนะครับ เพราะว่าวันที่ เจ็ด มกราหรือว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับโซนี่ก็ได้ประกาศว่าจะขายเครื่อง PlayStation อย่างเป็นทางการในเมืองไทยนะครับ โดยราคาเนี่ยถูกแสนถูก โดย PlayStation ไฟว์ นะครับออกมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ โดยรุ่นแรกคือรุ่น Ultra เอช ดี Blu-ray นะครับในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งที่ถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับกับรุ่นดิจิตอลนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงการสั่งซื้อหรืออะไรก็ตามนะครับ ผมอยากจะมาเจาะลึกนะครับ ห้า ประเด็นที่ทำให้ PlayStation ไฟว์ นะครับจะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ และน่าซื้อมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ โดยเราจะมาพูดถึงประเด็นแรกกันเลย นั่นคือความแรงและการประมวลผลของเจ้า PlayStation ไฟว์ ครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าในการออกรุ่นใหม่ๆนะครับของเทคโนโลยีทุกอย่างสิ่งแรกที่ต้องมาเนี่ยคือความเร็วความแรงและสเปคของเครื่องที่มันเจ๋งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเจ้า พี เอส ไฟว์ นะครับเลือกใช้หน่วยประมวลผลจากค่าย เอ เอ็ม ดี นะครับ โดยใช้สถาปัตยกรรมแบบ Zen ทู นะครับ ซึ่งมี core ประมวลผลทั้งหมด แปด core นะครับ สิบสอง thread ซึ่งไอตัว thread เนี่ยนะครับจะทำให้ทั้ง แปด core เนี่ยทำงานได้สอดประสานนะครับ แล้วก็ประมวลผลกันได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับในส่วนของ clock speed นะครับ อ่ะ clock speed คืออะไร จริงๆ แล้วนะครับ clock speed ก็เหมือนอัตราการเต้นของหัวใจครับ ยิ่งเต้นเร็ว ยิ่งเต้นแรงนะครับ ยิ่งทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถประมวลผลได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใน พี เอส โฟร์ นะครับ มี clock speed นะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ พี เอส ไฟว์ นะครับ ที่มี clock speed เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ซึ่งถือว่าเร็วต่างกันเนี่ยเกือบจะเท่าตัวเลยนั่นเอง นั่นหมายความว่านะครับไม่ว่าสเปคเกมที่ออกมาใหม่นะครับจะเร็วจะแรงจะกินสเปคเครื่องขนาดไหนนะครับรับประกันได้เลยว่าเจ้า พี เอส ไฟว์ เนี่ยเจ๋งกว่าและเร็วกว่าอย่างแน่นอนทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเล่นเกมกันได้อย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอนครับประเด็นที่สองนะครับในเรื่องของภาพแล้วก็กราฟิกนะครับถ้าใครที่เคยเล่น พี เอส โฟร์ มาแล้วต้องบอกว่าโหก็คงได้สัมผัสนะครับความอลังการความสวยงามและความสมจริงของภาพอยู่แล้วนะครับเพราะเจ้า พี เอส โฟร์ นะครับสามารถประมวลผลนะครับแล้วก็แสดงภาพเนี่ยในระบบ สี่ เค นะครับ แล้วก็มีความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าใน พี เอส ไฟว์ เนี่ยเรียกได้ว่ากราฟิกเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ด้วยสถาปัตยกรรมแบบ Navi นะครับ จะทำให้ พี เอส ไฟว์ นะครับสามารถแสดงผลได้สูงสุดถึง แปด เค นะครับ โดยมีความละเอียดถึง สามสิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครที่เล่น พี เอส สี่ แล้วอลังการแล้ว พี เอส ห้า แจ๋วกว่าอย่างแน่นอนครับ และนอกจากนี้ครับ ด้วยตัว เอส เอส ดี ที่เร็วกว่า พี เอส โฟร์ ถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับทำให้ภาพทั้งหมดนะครับไหลลื่นมากๆ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับเล่นเกมแต่ละฉากเนี่ยเวลาเราหมุนไปหมุนมาเนี่ยฉากไม่ว่าจะสวยขนาดไหนกราฟิกจะเจ๋งขนาดไหนเนี่ยภาพจะลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเวลาเราตายหรือว่าเปลี่ยนฉากต่างๆเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเร็วทันใจอย่างแน่นอน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ Sony นะครับยังเพิ่มนะครับ simulate ของแสงเงาควันให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อนะครับว่า Sony ทำขนาดนี้แล้วนะครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ยก็คงออกมาแบบ โฟร์ ดี นะครับ หรือว่ามีทั้งภาพสามมิติหรือว่ากลิ่นออกมาอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะฮะประเด็นที่สามนะครับคืออรรถรสในการเล่นเกมนะครับนอกจากภาพแล้ว Sony ยังใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับเริ่มจากระบบเสียงของเจ้า พี เอส ไฟว์ ก่อนนะครับเรียกได้ว่ามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับเขาได้พัฒนาระบบเสียงแบบสามมิตินะครับเพื่ออรรถรสที่สมจริงมากๆในการเล่นนะครับต้องบอกว่าเวลาทุกท่านเล่นเกมนะครับจะเปรียบเสมือนอยู่ในโลกของเกมจริงๆเลยและไม่ว่าท่านจะใช้หูฟังใช้ลำโพงหรือใช้ home theater เนี่ยตัว พี เอส ไฟว์ นะครับก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้จูนและทำให้มันสมจริงมากที่สุดในทุกๆเครื่องเสียงเลยก็ว่าได้ โดยระบบที่เขานำมาใช้นะครับเรียกว่าระบบ เอช อาร์ ที เอฟ นะครับมันคืออะไรครับมันคือระบบนะครับที่พัฒนามาจากการที่ให้เกมเมอร์ตัวจริงนะครับมานั่งใส่หูฟังครับและเขาจะลองนะครับสมมุติสถานการณ์จริงๆบนโลกความจริงเลยนะฮะอย่างเช่นการดีดนิ้วโป๊ะในระยะเท่าไหร่นะครับและสร้างเสียงเกมเนี่ยให้ล้อและให้สมกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับแล้วก็มีการวนเสียงไปรอบๆนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ามันเหมือนจริงมากที่สุดนั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีในส่วนของ controller นะครับหรือที่เราเรียกกันง่ายว่าจอยนั่นเองนะครับถ้าใครที่เคยเล่น พี เอส สี่ นะครับเวลาที่เราจับจอยเวลาโดนยิงเอื้อเวลาโดนยิงเอื้อเวลาโดนยิงเอื้อหรือว่าเดินบนพื้นผิวต่างๆเนี่ยจอยก็จะสั่นถูกไหมครับแต่เจ้า พี เอส ไฟว์ เหนือกว่านั้นครับเพราะว่าที่ปุ่ม อาร์ สอง แล้วก็ แอล สอง นะครับจะมีระบบสั่นที่ค่อนข้างเหมือนจริงมากๆนะครับเขาเรียกว่า Haptic Feedback นั่นเองนะครับคืออะไรครับคือระบบการสั่นเนี่ยจะมีมิตินะครับแล้วก็มีความคล้ายกับของจริงอย่างเช่นนะครับเวลาที่เราง้างธนูในเกมปื๊ดออกปื๊ดออกปื๊ดออก ปื๊ดออกมานะครับไอตัวปุ่ม อาร์ สอง แอล สอง ของเราเนี่ยก็จะสั่นแบบหน่วงๆครับให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยกำลังที่จะแบบว่าง้างธนูจริงๆนะครับหรือว่าเวลาที่เราเดินบนพื้นผิวน้ำหรือว่าพื้นผิวทรายนะครับความหน่วงของการสั่นนะครับก็จะเหมือนจริงมากๆเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับหรือว่าการสั่นของจอยสติ๊กเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ในเกมและเป็นตัวละครในเกมอย่างนั้นจริงๆนั่นเอง ประเด็นที่สี่นะครับที่เราจะพูดถึงกันนั่นคือเรื่องของเกมนั่นเองสำหรับชาว PlayStation สี่ นะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยเกมหลายๆเกมเนี่ยเรายังอยากเล่นอยู่เลยนะครับต้องบอกเลยว่าข่าวดีคือ พี เอส ไฟว์ นะครับรองรับท็อปร้อยบน พี เอส โฟร์ เกือบจะทุกเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Resident Evil นะครับ Horizon นะครับ หรือว่า The Last of Us ซึ่งเป็นเกม of the Year ปี สองพันยี่สิบ ก็สามารถเล่นได้บน พี เอส ไฟว์ อย่างแน่นอนนั่นเอง และจาก สาม ประเด็นที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับทำให้นักพัฒนาเกมเนี่ยจะต้องใช้สเปคแล้วก็ฟังก์ชันของเจ้า พี เอส ไฟว์ ได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ โอเค ผมขอยกตัวอย่างจากเกม Spider-Man ละกัน เกมนี้เป็นเกมที่แถมมากับเครื่องนะครับ นี่ลองดูเลย คือกราฟิกแม่งโคตรจะแจ่มนะครับ แบบทุก frame rate นะครับ ไม่มีการกระตุกนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนภาพเร็วขนาดไหนนะครับ ทุกภาพนะครับ คมชัดแล้วก็ลื่นไหลมากๆ คือโคตรน่าเล่นจริงๆครับ หรือจะเป็นอีกเกมนะครับที่แถมกันมาอย่าง Astro Playroom นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ Sony เนี่ยแถมมาเพื่อโชว์ศักยภาพของเจ้า controller นั่นเองนะครับ ว่ามันสามารถเพิ่มมิติและความสมจริงในการเล่นเกมได้มากขนาดไหนนะครับ ซึ่งในเกมนะมันจะเป็นการเดินเรื่องของเจ้าตุ๊กตุ่นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับที่ผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีพื้นผิวต่างกันนะครับ ไม่ว่าเราจะไปบนผิวน้ำหรือผิวทรายนะครับ การสั่นของ controller นะครับมันจะสร้างมิติหนืดๆนะครับเหมือนเราว่ายอยู่บนน้ำหรือว่าเดินยากๆบนผิวทรายจริงๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งต่างจากมิติของ พี เอส โฟร์ นะครับที่สั่นไปทั้งจอยสติ๊กเลยนั่นเอง นอกจากนี้ครับเครื่องก็ยังมีการแถมเกมอื่นๆมาให้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Demon Soul หรือว่า Sackboy นั่นเอง เรียกได้ว่านะครับนอกจากซื้อเครื่องแล้วมีของแถมเยอะนะครับ ยังมีเกมแถมอีกเพียบกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวนักพัฒนาเกมนะครับจะออกเกมเจ๋งๆออกมานะครับ ทำให้มิติการเล่นเกมของทุกคนเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนสำหรับคอเกมนะครับที่ไม่อยากพลาดเกมเจ๋งๆที่กำลังจะออกมานะครับ พี เอส ไฟว์ เนี่ยแหละครับคือคำตอบของทุกคนอย่างแน่นอน ประเด็นที่ห้านะครับประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของดีไซน์ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ผมเนี่ยถูกใจมากที่สุดเลยนะครับ คือด้วยความโฉบเฉี่ยวของดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดกันของสีขาวสีดำนะครับพร้อมกับดีไซน์ที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากๆนะครับยังไม่พอครับเขามีการวิ่งเส้น แอล อี ดี สีน้ำเงินนะครับเมื่อสามสีนี้มารวมกันแล้ว รู้สึกว่ามันล้ำนะครับและรู้สึกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่มากๆนั่นเองนะครับ แม้ว่าหลายๆคนนะครับจะล้อว่ามันเหมือนเครื่องกรองอากาศนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆและยังไม่พอเพียงเท่านั้นครับทาง พี เอส ไฟว์ นะครับเขาก็ยังใส่ Easter egg เล็กๆนะครับไว้ที่จอยสติ๊กด้วยนะครับถ้าหลายๆคนเนี่ยไปซูมดูดีๆนะครับ ตรง texture นะครับของมันเนี่ยจะมีตะปุ่มตะป่ำแต่จริงๆแล้วนะครับมันคือตัวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม X และ O นะครับที่นำมาย่อขนาดให้เล็กมากๆนะครับและซ่อนอยู่ในจอยสติ๊กนั่นเองนี่แหละครับคือ ห้า ประเด็นที่ทำให้ พี เอส ไฟว์ นะครับ คือเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่น่าจับตาและน่าเป็นเจ้าของที่สุดบนโลกณนาทีนี้เลย จบและก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนั่นคือช่วงเวลาขายของนั่นเองนะครับตลอดการคุยกันเมื่อกี้นะครับผมนั่งอยู่บนเจ้านี่ครับผมเก้าอี้มูรามาสะจากแบรนด์เทนกูนะครับเป็นเก้าอี้ gaming ที่ต้องบอกเลยว่าการออกแบบเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากๆและนอกจากนี้ครับ การออกแบบของเบาะนะครับสร้างมาเพื่อรองรับสรีระหลังของทุกท่านให้นั่งสบายขึ้นอีกเป็นกองเลยครับและเรายังมีการแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะรองคอและเบาะรองหลังนะครับช่วย save หลังและคอไม่ให้ทำงานหนักเกินไปนะครับรับรองได้ว่าถ้าได้เก้าอี้ตัวนี้ไปครอบครองแล้วนะครับจะทำให้การเล่น พี เอส ไฟว์ นะครับสนุกขึ้นอีกเป็นกองนะครับเก้าอี้มุรามาสะนะครับมาด้วยกันทั้งหมด หก สีครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับสีขาวนะครับนอกจากนี้เรายังมีสีดำสีแดงสีชมพูสีเขียวและสีน้ำเงินมาพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างลื่นไหลนะครับการปรับขึ้นปรับลงของเบาะได้อย่างอิสระและที่สำคัญครับสามารถเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลยทีเดียวนะฮะเห็นความสวยและฟังก์ชันเยอะขนาดนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยราคาแบบ สามสี่ พันหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าคิดผิดครับเพราะเก้าอี้ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Tengu Gaming Gear สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับ